เสร็จการเลือกตั้งเรียบร้อยได้ผลการเลือกตั้งมาเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราก็รู้ฮะ นะว่าใครจะโดนใบเหลืองใครจะโดนใบแดง ใครจะโดนใบขาว แต่ที่แน่งานนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลย ที่จะโดนยกเข่งอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องขององค์การบริหารส่วนจังหวัด นะที่ปรากฏว่ามีการใช้กลยุทธ์นะครับในการที่จะทั้งแจกเงินนะทั้งมีการรับ พนักงานเจ้าหน้าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการแจกเงินโดยรัฐบาลแล้วก็แจกเงินสดอีกต่างหาก
กินส้ม แดงกินส้ม เออ ตรุษจีนเนี่ยต้องใส่เสื้อแดงและกินส้มให้ได้เนอะ จะได้เจริญเจริญ พี่น้องครับ
นี่คือวิธีซื้อเสียงอบจโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวเพราะว่าเงินที่ใช้คือภาษีของพวกเราเพราะในการเลือกอบจการใช้เงินตัวเองซื้อเสียงเป็นอะไรที่เจ็บหนักอยู่หลายๆจังหวัดมีประชากรแตะระดับหนึ่งล้านคนถ้าจ่ายหัวละพันก็ต้องจ่าย หนึ่งพัน ล้านบาทเลยอบจบางที่จึงมีตัวช่วยโดยการใช้พลังของอบจที่มีอิสระในการบริหารงบประมาณของตัวเองคือการเพิ่มงบประมาณในหมวดบุคลากรลูกจ้างชั่วคราวเยอะขึ้นอย่างผิดปกติคือถ้าค่าจ้างบุคลากรเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะไม่ได้แปลกอะไรมากเพราะอบจอาจจะมีโครงการใหม่อยากพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นให้คนในจังหวัดแต่บางจังหวัดงบบุคลากรของอบจเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้างหรือบางจังหวัดอาจเพิ่มถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือพี่จะเพิ่มงบบุคลากรทำไมเยอะขนาดนั้นจังหวัดพี่ก็ขนาดเท่าเดิมประชากรก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากพี่จะเปิดจังหวัดใหม่หรอจังหวัดที่เพิ่มงบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเพิ่มขึ้นสองเท่าพี่เปิดจังหวัดใหม่ได้อีกจังหวัดนึงเลยนะมันก็เลยน่าสงสัยว่าที่พี่เพิ่มงบบุคลากรในปีสุดท้ายก่อนเลือกตั้งแบบนี้พี่เอาไปจ่ายให้หัวคะแนนหรือเปล่าเพราะถ้ารวมเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศงบบุคลากรอบจเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทภายในปีเดียวคุณน้องธัญรัตน์ผู้สื่อข่าว พี พี ที วี ได้ไปสัมภาษณ์ดรมานะประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันถึงเรื่องนี้และได้คำตอบว่างบบุคลากรที่เพิ่มขึ้นเขามีไว้เตรียมรับหัวคะแนนหรือเครือข่ายเข้ามาเป็นลูกจ้างชั่วคราวของอบจซึ่งลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยก็กินเงินเดือนจากภาษีของพวกเราซึ่งพอหัวคะแนนและเครือข่ายเหล่านั้นได้เข้ามาเป็นลูกจ้างชั่วคราวอบจก็จะช่วยอบจกลับโดยการช่วยให้ได้เป็นนายกต่อไปคือถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ต่างอะไรจากการซื้อเสียงเลยนะเอาตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราวที่ได้เงินเดือนจากรัฐไปแลกกับการช่วยให้ได้รับการเลือกตั้งในสมัยต่อไปแต่ที่แย่กว่าคือเงินที่เอาไปให้นั้นน่ะมันเป็นภาษีของพวกเราไม่ใช่เงินจากกระเป๋าตัวเองด้วยซ้ำ
ซื้อเสียงให้เลี่ยงกฎหมาย แบบนี้เขามีด้วยเหรอ บอกเลยครับว่ามี วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดโปงเทคนิคการซื้อเสียงแบบเนียนๆเหล่านี้ด้วยกันนะครับ เทคนิคแรกคือคอร์รัปชันเชิงนโยบาย ใช้งบประมาณใช้เงินหลวงไปสร้างพวกพ้อง เช่น ตั้งงบประมาณจ้างลูกหลานในพื้นที่ให้เป็นพนักงานชั่วคราว หรือลูกจ้าง พอหมดช่วงเลือกตั้งก็เลิกจ้างซะ หรือแปลงงบประมาณเป็นโครงการสาธารณะ เช่น ขุดลอกคูคลองกวาดถนนจัดสวน ซึ่งคนที่เขาจะจ้างเหมามาในโครงการเหล่านี้ก็จะเป็นคนในเครือข่ายหรือคนในพื้นที่หาเสียงเช่นเดิมแหละครับ อีกเทคนิคคือการจ้างทีมหาเสียง เช่น ผู้ช่วยประจำหน่วยเลือกตั้งพิธีกร หรือคนแจกแผ่นปลิว จ้างเยอะแยะ จ้างเกินจำนวนที่จำเป็น วิธีนี้ดูเหมือนจะถูกกฎหมายครับ แต่จริงๆแล้วมันคือการซื้อคะแนนเสียงแบบอ้อมๆนั่นแหละครับ เทคนิคที่สามคือเปิดเดิมพันก่อนเลือกตั้ง ตั้งราคาต่อรองว่าผู้สมัครคนไหนจะชนะเลือกตั้ง ชาวบ้านที่ลงเงินก็จะชวนคนมาโหวตผู้สมัครที่ตัวเองทอนเงินเอาไว้ เพื่อให้ได้เงินรางวัล ส่วนผู้สมัครก็จะได้คะแนนเสียงเป็นกอบเป็นกำ และแน่นอนเทคนิคแบบคลาสสิกคือการแจกเงินแจกของใช้หัวคะแนนแจกเงินชาวบ้านแบบตรงๆ หรือโอนเงินผ่านพร้อมเปย์บางครั้งก็จ่ายเงินให้คนมาฟังการปราศัยก็มีให้เห็นบ่อยๆครับ ซึ่งที่มาของเงินซื้อเสียงเหล่านี้ บางพื้นที่ผู้สมัครต้องเสียเงินถึง สามร้อย ล้านบาท แต่เชื่อนะครับ คนที่เข้ามาด้วยวิธีการไม่โปร่งใสอย่างนี้เขาต้องใช้ตำแหน่งที่ได้มาถอนทุนคืนอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นคือภาษีของประชาชนนั่นเอง เทคนิคแบบนี้ใช้วนไปวนมาซ้ำๆทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง ถึงเวลาแล้วที่เราต้องหยุดวงจรนี้ตั้งแต่ต้นทาง ให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นความโปร่งใสนะครับอยาก
คุณทักษิณเนี่ยแกแสบเนาะ วาทกรรมเนี่ยล้ำเลิศเลยนะ วาทกรรมสุดๆเลยบิดาแห่งวาทกรรมเลยก็ว่าได้นะ แกบอกว่า แกโดนไล่ไปสิบเจ็ดปี ฟังไม่ผิดนะฮะแกบอกว่าแกโดนไล่ไปสิบเจ็ดปี นึกว่าที่เชียงรายเนี่ยจะมีตึกละฟ้าเต็มไปหมดแต่พอกลับมาเหมือนเก่าว่าสั้น เดี๋ยว ไอ้ที่บอกว่าไล่ไปสิบเจ็ดปีเนี่ยใครไล่ครับไม่มีใครไล่เลย ไม่มีใครไล่ คุณทักษิณ อ่ะทุกคนเขียนบอกหน่อยว่า แกไม่ได้โดนไล่ไม่ได้โดนไล่ฮะ แกไปดูโอลิมปิกแกขออนุญาตศาล ไปดูโอลิมปิก ที่จีนและแกก็ไม่กลับมา ไม่มีใครไล่แกเลยและที่บอกว่า คิดว่าตึกจะเต็มเชียงรายอ่ะ พอกลับมาเหมือนเดิม ท่าน โอ้โหถ้ามองภาพรวมนะผมบอกอันนี้ขอขออนุญาตจริงๆนะฮะขออนุญาตนะผมไม่ได้ ก้าวล่วงอะไรท่านนะ ถ้าจะเปรียบเทียบจริงๆอ่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับทุกรัฐบาลที่เครือเป็นเครือข่ายของท่านเนี่ยที่เป็นเครือข่ายของท่านเนี่ยนะฮะ เก้าปีเนี่ยนะเก้าปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ เจริญขึ้นมากเลยฮะเจริญขึ้นจริงๆถ้ารวมทั้งสิบเจ็ดปีเนี่ยมันรวมไม่ได้ไงเพราะว่าเพราะว่ามันมีรัฐบาลในเครือของท่านอยู่ร่วมด้วยนะผมก็เลยหยิบมาแค่เก้าปีนะฮะเก้าปี เก้าปีรัฐบาลลุงตู่เนี่ยพลเอกประยุทธ์ที่พวกท่านด่าว่ารัฐประหารเนี่ยนะฮะถ้าดูจากความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะฮะประเทศเราได้อะไรมากมากกว่า มากกว่ารัฐบาลเครือข่ายของท่านอีกฮะจริงๆแต่ยืนยันนะฮะว่าที่ท่านไปสิบเจ็ดปีเขาไม่ได้ไล่ครับไม่มีใครไล่ฮะ ไม่มี นะฮะไม่มีไม่มีเหตุการณ์ม็อบใดๆเลยตอนที่ท่านไปนะฮะไม่มีนะฮะ
ผมไม่เห็นด้วยเลยที่นายทักษิณไปคุยโตโอ้อวดที่ต่างจังหวัดแล้วก็ผมไม่เห็นด้วยครับที่บรรดานายกอบจนะ มึงไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง มึงไม่สามารถ present ให้เขาเลือกมึงได้แต่มึงจะให้เขาเลือกมึงเพราะว่ามึงเป็นลูกน้องทักษิณ อย่าไปเลือกมัน ฝากไว้ยังนะทุกจังหวัดนะจังหวัดไหนนะที่ให้ทักษิณไปหาเสียงอย่าไปเลือกมันแสดงว่าไอ้นี่ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง เลือกไปก็ไม่มีประโยชน์ครับวันหนึ่งทักษิณเป็นนายกหรือว่าพรรคเพื่อไทยเป็นนายกเนี่ย เขาก็สั่งการผ่านผู้ว่าอยู่แล้วดังนั้นการที่คุณเป็นนายกอบจคุณควรจะเป็นอิสระ สามารถใช้อำนาจของคุณ ให้เหมาะกับท้องถิ่นของคุณ ไม่ใช่ว่าวันนี้ ไม่ทันไรเลยคานเข้ามาแล้ว มาขอเกาะพึ่งบารมี ทักษิณมันเป็นควรจะเป็นเรื่องของสสนะอบจไม่ควรเกี่ยวนะมึงควรจะเป็นอิสระมากที่สุด ดังนั้นฝากพี่น้องนะครับอย่าไปเลือกมัน ไอ้พวกที่จะอาศัยบารมีทักษิณชนะเลือกตั้งเนี่ยอย่าไปเลือกแม่งเลยเลือกไปนะคุณจะไม่ได้ตัวแทนของคุณละ แต่คุณจะได้ขี้ข้าทักษิณแทน
เป็นเพราะเหตุใดคุณทักษิณถึงให้ความสำคัญกับ การเลือกตั้งนายกอบจนะครับหรือว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับก็เพราะว่าคุณทักษิณกำลังใช้ยุทธศาสตร์เดิมนะครับตอนการทำไทยรักไทยนะครับ คุณลองไปดูนะครับคุณทักษิณนี่ต้องการกวาดบ้านใหญ่ต้อนบ้านใหญ่นั่นแหละคือนายกอบจเนี่ยส่วนมากจะเป็นบ้านใหญ่เป็นเจ้าของโรงแป้งโรงสีนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจคือคนมีเงินนะครับหรือว่าคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่นะครับมีรถตักรถแมคโครมีเป็นผู้รับเหมาทำถนนหนทางอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมีเงินนั่นเองนะครับแล้วก็งบประมาณ ของแต่ละจังหวัดก็เดี๋ยวนี้มันก็ระดับเป็นพันล้านนะครับเป็นพันล้านเลยซึ่งตอนนี้ก็มีพรรคหลักๆที่ลงเป็นตัวแทนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่มีสังกัดพรรคนะระดับการเมืองท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้ก็จะมีส้มกับแดงนะครับลงคู่กันนะครับซึ่งนะครับผมเคยเป็นแดงเป็นส้มมาก่อนนะครับ ถ้าหากเราอยากจะตัดวงจรบ้านใหญ่ไปนะครับ ก็คือ ถ้ามันมีสองเบอร์ส่วนมากมันจะมีแค่สองเบอร์นะครับก็คือลงช่องคะแนนไม่เลือกใครเลยนะครับผมอยากให้ลงแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมการที่เราไปเลือกบ้านใหญ่ที่เขามาแจกเงินเราหัวละร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าคืองบประมาณในจังหวัดเราเนี่ยการทำถนนหนทางหรือว่าไฟส่องส่องแสงสว่างอะไรให้กับชุมชนของเราเนี่ยครับมันก็จะถูกเอาคืนนะครับเขาแจกเขาก็ต้องเอาคืนซึ่งเราเป็นชาวบ้านตาสีตาสาเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเออนักนักการเมืองท้องถิ่นนี่แหละตัวกินงบประมาณนะครับซึ่งเขาประมูลทำถนนหนทางทำเองตรวจสอบเองนะครับหัวการหัวประมูลมันก็มีข่าวให้เราเห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับทุกวันนี้สื่อในมือเรามันมีมันมีอยู่เราสามารถศึกษาดูข้อมูลได้เองนะครับอยากให้ทุกคนน่ะลงในช่องไม่ลงคะแนนให้ใครนะครับถ้ามันมีแค่สองสองตัวแทนเนี่ยส้มกับแดงนะครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปเลือกหรอกครับ จริงๆนะครับช่วยกันเพราะว่าฐานเสียงเนี่ยจากท้องถิ่นเนี่ยแหละบ้านใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวที่ ขับเคลื่อนไอ้นักการเมืองระดับประเทศนะครับพอเวลาถึงเลือกตั้งปีเจ็ดสิบพวกนี้แหละก็จะเป็นบ้านใหญ่ก็จะเป็นฐานคะแนนให้พรรคการเมืองเหล่านี้นะครับเขาก็สูบภาษีเราเหมือนเดิมนะครับประประเทศชาติมันก็ได้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับเขาก็ไปก็ไปร่างกฎหมายเพื่อเอื้อให้กับธุรกิจของเขานะครับคนที่รับเหมาทำถนนหนทางไปประมูลนะครับไปประมูลงบประมาณเนี่ยจากภาษีของพวกเราทำถนนหนทางสมมติประมูลสิบล้านนะครับมือแรกไม่ทำนะครับเอาไปขายงานให้มือสองแปดล้านเนี่ยเขาก็กินฟรีสองล้านไม่ต้องทำใช่ไหมไอ้มือสองก็ไม่ทำอีกก็ไปไปขายงานให้กับมือสามให้เหลือห้าล้านเขากินไปอีกสามล้านแบบเนี้ยเราก็ได้ถนนที่มีได้ยางมะตอยบางๆได้คอนกรีตบางๆนะครับอ่าวิ่งไม่ถึงปีถนนมันก็ถึงพังแบบนี้ไงครับอ่ามันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือเรื่องจริงครับเพราะว่าผู้รับเหมารายสุดท้ายเนี่ยเนี่ยที่เหมาอยู่ในเมืองโคราชเนี่ยคุยกับผมอยู่เขามานั่งนั่งเล่าให้ผมฟังอยู่เออเขาแทบไม่แทบไม่เหลืออะไรนะครับมือสุดท้ายเนี่ยเขาเขาได้งานสี่ล้านสามล้านแบบเนี้ยก็คือมือแรกอ่ะเจ็ดแปดล้านสิบล้านแบบเนี้ยเขาเอาไปกินแต่ไม่ต้องทำไง นี่แหละบ้านเมืองเราถึงไม่เจริญสักทีนะครับก็ช่วยกันนะครับเนาะโอกาสทั่ว
ทักษิณชินวัตรก็เดินสายนะขึ้นเชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็ขึ้น ลำลำพูนนะห่วงสุดท้ายเลย ในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับซึ่งการโกงการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะก็ อดีตเจ้าที่ ข่าวกรองนะฮะก็บอกว่ามีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะแล้วก็โกงกันเป็นวงกว้าง แล้วก็ที่นอกจากจะมีการโกงกันวงกว้างแล้ว นะครับก็มีการใช้เงินของรัฐบาลนะ เข้ามีส่วนเกี่ยวข้องในการ แจกเงินฮะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะฮะก็เป็นสิ่งที่มีการกล่าวหากันแต่จนถึงขณะนี้ ก็ไม่มีการ ร้องเรียนนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการแจกเงินในรอบนี้ยังไม่จบแค่นั้น นะครับเพราะคราวนี้จะมีการร้อง เอาผิดกันด้วย ทราบว่านะฮะทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ นะฮะก็จะมีการร้อง ไปยัง คณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อที่จะเอาผิดเรื่องของทักษิณครอบงำพรรคการเมืองซึ่งก่อนหน้านั้นพรรคเพื่อไทยก็โดนข้อหาครอบงำเรื่องไกล นะเด็กของลุงป้อม ก็ปรากฏว่ามีการร้องต่อคณะกรรมการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องของทักษิณ ขาดคุณสมบัตินะเพราะว่าการที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงนั้น ได้เนี่ย จะต้อง นะเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะในพื้นที่นั้น แต่เมื่อไม่มีสิทธิ์ ก็ไม่สามารถที่จะเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้โดยเฉพาะ <coughs> ทักษิณชินวัตร นะครับในขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ออกมา ปฏิเสธ บอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้น ไม่เป็นเรื่องจริง ทักษิณมีคุณสมบัติครบ ไม่ใช่ไม่ครบอย่างที่มีการกล่าวหาแต่อย่างใด นะฮะ เรื่องนี้นะฮะอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะ บางท่านนะก็บอกว่าเรื่องนี้มีความผิด นะฮะแล้วก็เข้าองค์ประกอบมีโอกาสที่จะโดนใบแดง ใครลงสมัคร สจของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีโอกาสจะโดนใบแดงนะสำหรับ เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองก็ร้องกันไป นะครับ ส่วนใครจะโดนใบแดงใบเหลืองเนี่ยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะฮะเสร็จการเลือกตั้งเรียบร้อยได้ผลการเลือกตั้งมาเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราก็รู้ฮะ นะว่าใครจะโดนใบเหลืองใครจะโดนใบแดงใครจะโดนใบขาว แต่ที่แน่งานนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลย ที่จะโดนยกเข่งอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ